ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจ จากพี่น้อง FC เสียงจากสาวคนนี้ คือหลานพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกิน มาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกิน ขอฝากลำเพลิน ให้เอาที่สบายใจ ลาพ่อแต่เปิดผ้ากัง ลาพ่อแต่เปิดผ้ากัง เห็นแฟนนั่งเป็นแรงใจ โอ้ย ละแฟนเอาที่สบายใจ มาม่วนกัน อย่ารอสา มาม่วนกัน อย่ารอสา สวัสดีครับพี่น้อง ไปตลาดน้องก็มาพี่น้อง สิมี อันนี้หนังหมูพี่น้องหนังหมู หนังหมูแช่แข็งนะคะเนี่ย อันจักบาทก็หรอก2 บาทนี่นะ2 บาทกล้วยดอก มาสองอันพี่น้อง แช่แข็งนะคะ แล้วก็มีปลาหมึกนะคะปลาหมึกอันนี้แนะนำนะคะอร่อยอร่อยนะคะที่ร้านเอเชียมาร์เก็ตเป็นอย่างคือบอกไทยวะ <laughs> ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก ปลาหมึกอันนี้แซ่บพี่น้อง กรอบกรอบ บ่หัวจักบาทละซื้อมาแม่มันหมดแล้วก็ลูกชิ้นนะพี่น้องลูกชิ้นใส่กับปุ่นลูกชิ้นปลาพี่น้อง ซื้อมา3 อันชิ้นปลา อันละ2 บาท3 บาทเลยนะพี่น้อง3 เหรียญ แล้วกับของมักพี่น้อง ปลาช่อนแดดเดียวพี่น้องปลาช่อนนะคะ ตัวใหญ่เวอร์เลยประมาณ7 บาทพี่น้อง8 บาทนี่แหละ8 เหรียญพี่น้องประมาณ150 160เนี่ยนะว่าแม่นหรอกให้เจ้าขายให้อยู่ โอเคพี่น้อง มาเบิ่งของมักพี่น้องของมัก กรบพี่น้องกรบหอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ้อมกบ ฝนตกกบห้องอบอบ อยากกินอ้อมกบใส่ผักกะแยงก็เจ้าลอกหนังมาแล้วพี่น้องลอกหนังมาแล้ว มีตาดักตีดักอยู่ไปอย่างนี้เป็นแซ่บแซ่บ อ้อมพี่น้องอ้อมใส่ผักกะแยงโอเคพี่น้อง แล้วก็มีสะเดาแล้วพี่น้อง สะเดา สะเดาของจังหวัด2 บาท3 บาทใน3 เหรียญเนี่ยพี่น้องบ่แพงหรอก บักบวบพี่น้องซื้อมาใส่แกงหน่อใหม่บ่งามดอก เป็นดำๆจังไหนแล้วก็บักฮุ้งพี่น้อง บักฮุ้ง ซื้อมาไว้ตำพี่น้องแล้วก็บักอืออันนี้ได้พี่น้องแซ่บๆซื้อมาใส่แกงหน่อใหม่ แซ่บแซ่บอยู่ แล้วก็เห็ดพี่น้อง แล้วก็อัน อิหยังก่อนนี่ อะโวคาโดพี่น้อง อันละบาท ถืกสามหน่วย บาทกว่าหน่อยๆ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างเด้อ อันนี้คือของข้างบน ไปใส่ตู้เย็นข้างบนนะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าสิไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้อง สิเฮ็ดอยู่ข้างล่างให้เบิ่งเด้อ ว่าข้างล่างว่ามีอีหยังแหน่ โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ปุ้นๆ